ก็ถึงเวลาพระอาจารย์ฮินสุลีสุกีมาก็ได้มาฝึกวิชาอยู่ที่กองต้นมะขามเพราะว่าที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหุงญ้าข้าวเขียวดุงแดงพญาเหลี่ยงองก็กำลังฝึกวิชาอยู่ตอนนี้ โอข้าคือผู้หิ่งใหญ่แห่งบัตตพีข้าเป็นอมตะข้าไม่ตายอ้ข้าจะบอกพวกเองไว้ว่าชีวิตขคนรำฟังข้าก็มีอารมณ์ที่สดชื่นเพราะว่ามันมีธรรมาาชาติสดชื่นของข้าและข้าฮีมันเป็นแบบนี้ โอ้มพลังจงเข้าสิงลังค่าพลังวิเศษที่ข้ามาเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าข้าอกหักอกหักในเดือนนั้นข้าก็เข้าป่าไปฝึกกับพระอาจารย์แต่ตอนนี้ข้าก็สำเร็จวิชาแล้วข้าจะบ่ลงหักผู้ใดง่ายๆแล้วออ พลังที่ข้านี้จงให้ข้าปล่อยวางบ่หูซึกหักภัอีกแล้วฮอฮอข้าอกหักข้าอกหักมาแปดเดือนและข้าก็จ่อจําแล้วความเจ็บโรลมานข้าจะบ่ขักภัยแล้ววันนี้นะมันเจ็บที่สุดเลยการหกหักนี่นะ โอ้มจงให้ข้ายาังหูสึกหักไยเลยข้าเจ็บแล้วข้าคอเป็นมันดีกว่า,ข,าข้าพระอินอีกตต่มสามวันข้าจะไปเ,เมืองเีวดาแล้วเฝึกวิชาอยู่ที่นี่ก็มีความสุขลับลื่นใครอยากถึกหยุยถึกลิกก็มาขอเลีได ข้าพร้อมจะให้จะช่วยทุกคนอ๋ออันนี้ก็คือพระอ,อาจารย์ของหินก็คือหินเนาะตอนที่หินก็คือหินอกหักก็ได้มาอยู่ที่นี่แล้วก็จบไปต่อตอนะ